มาถ่ายนกกระยางค่ะเพื่อนๆ นกกระยาง นี่ค่ะหลายหลาย น้องมันไถนาอยู่ค่ะ ถ่ายนกกระยาง เข้าไปใกล้ๆบ่ได้ นกกระยาง นกกระยางมัน ค่อยกินปลาค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นั่งรออยู่นี่ก็มี นี่นั่งรออยู่นี่ก็มีค่ะ นี่ค่ะอยู่กับรถก็มีค่ะ นกเอี้ยงก็มีนกกระยางก็มีค่ะ หลายหลาย เข้าไปบ่ได้ <laughs> ข้ามน้ำข้ามทะเลไปบ่ได้ค่ะ เบิ่งหัวกันแท้มันหกค่ะพี่น้องย่านย่านงู ก็เลยซูมได้แค่นี้ กล้องก็ซูมได้แค่นี้ค่ะเพื่อนๆ เบิ่งนกกระยางค่ะเพื่อนๆ อย่าบอกเลยว่าติดลมอีก น้ำมันก็ ฝนก็ตกบ่หยุดจักเทื่อค่ะน้ำเบิ่งน้ำค่ะพี่น้อง วันนี้น้ำมันขังเนาะสามสี่เดือนทีนี้เวลาไถน่ะมันหล่มมันติดหล่มค่ะ มันติดหล่มแล้วก็ขึ้นยากนี่ค่ะ นกกระยางนกเอี้ยงค่ะเพื่อนๆ เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะ สวยงามธรรมชาติ คนไถก็ประคองประคองย่านแต่ติดลมเลยค่ะพี่น้องติดลมสองเทื่อแล้วเด้เมื่อวานนี้ วานนี้ก็ติดลมเมื่อคืนก็ติดลมดึก ดึกมันก็จะขึ้น ตอนนี้ประมาณหกโมงเลยค่ะ พระอาทิตย์ยัง จ้าอยู่เลยค่ะเพื่อนๆรถมันเก่าแล้วค่ะ เสียงดังปลกปลกปลก ต้องค่อยๆเนี่ย อย่าติดลมเด้อมึงเนี่ยนะ อย่าติดลมเด้อเนี่ย ยังขับประคองประคองเลยค่ะเพื่อนๆฝนบ่หยุด ดินมันก็ไม่ได้แห้งดินมันที่นี่มันก็อมน้ำเนาะ ดินอมน้ำแล้วมันก็ ทำท่าจะติดลมอยู่เรื่อยจมอยู่เรื่อยค่ะพี่น้อง ไถไปก็หวาดเสียวไปเรื่อยไปไปน้ำเลยค่ะเพื่อนๆนกกระยางเบิ่งเนี่ยโอ้มานั่งกันเป็นฝูงอยู่นี่ค่ะพี่น้อง นกกระยาง น้ำดีฝนดีค่ะเพื่อนๆเบิ่งให้เบิ่งน้ำบัดนี้ เบิ่งน้ำในนาเด้อค่ะ ปีนี้บ่ได้แห้งแล้งค่ะ น้ำหลายค่ะเพื่อน น้ำขังแต่ปีใหม่เพิ่นนะคะเกี่ยวเสร็จ ตอนเกี่ยวก็ยังมีน้ำ เกี่ยวเขาลุยน้ำ น้ำก็บ่ได้แห้งเบิ่งเนี่ยค่ะเพื่อนๆที่นี่ ดินมันก็ซุ่ม ไถไปก็ย่านแต่มันติดหล่มมันจมค่ะเพื่อนๆ นะคะ ไถไปก็ประคองไปค่ะเพื่อนๆ ระวังเอา ติดหล่มแต่ละเทื่อเนี่ยโอ้ย แต่ว่าน้องมันเก่งอยู่ค่ะ เอาขึ้นเอาขึ้นได้ เขาชำนาญเนาะ อยู่กับรถมาจากปีเนาะแม่นบ่ เบิ่งในรถเอ้ยเบิ่งในนกมัน นกมันบ่ย้าน นกมันบ่ย้านรถเลยนะคะเพื่อนๆ อืม ถ้ากินอาหาร ถ้ากินปลากินปูกินหอยเนาะ นกนกกระยาง นะคะเพื่อนๆตามรถ นะมันตามรถ นกกระยางหลายหลายค่ะ วิถีท้องทุ่งนะคะ มันตามนกกระยางมันตาม เอาเอา นกกระยางมันก็รอจ้องกินอาหารแล้วเนาะเพื่อนๆ เข้าไปบ่ได้ เข้าไปบ่ได้ค่ะ มันหก <laughs> ทางเดินมันหกค่ะเพื่อนๆเบิ่งนี่ หัวกันแท้เด้เนี่ย หัวกันแท้ว่าเป็นของหัวกันแท้ยายแก้วเนาะ มันจะได้เกลี้ยง อันนี้หัวกันแท้เขาบ่ค่อยได้ย่างเขาบ่ค่อยได้เที่ยว มันก็หกนะคะเพื่อนๆเออ ขอบคุณมากมายค่ะเพื่อนๆที่มารับชม เจอกันคลิปต่อไปเด้อค่ะ ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า ขอบคุณ พี่น้องทุกคนที่มารับชม ขอบคุณที่มาดูโฆษณามาดูหนังขายยาให้ด้วยค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ที่มาดูโฆษณาให้อย่าเจ็บอย่ามาดูโฆษณาให้อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อค่ะ ให้มีเงินมีทองเยอะๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ พามาดูคลิป ธรรมชาติ ท้องทุ่งนา นกกระยางค่ะเพื่อนๆ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ มือสั่นในจักหน่อยกะ ขอโทษด้วยค่ะ บ่มีไม้กันสั่นค่ะเพื่อนๆ